ปลากัดป่าแก้มแดงแท้และแก้มแดงเบญจรงค์ต่างกันอย่างไรนะครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่นรสิงห์ Studio นะครับผม วันนี้ผมจะพามาชมว่าปลากัดป่าแก้มแดงนะครับแก้มแดงเชียงรายแก้มแดงภาคเหนือนะครับ กับแก้มแดงเบญจรงค์นะครับที่คนชอบเรียกกันนะมันแตกต่างกันอย่างไรนะครับอ่า เรามาดูตัวแรกกันก่อนนะครับตัวที่เห็นอยู่ด้านหน้านะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าแก้มแดงเบญจรงค์นะครับ คำว่าแก้มแดงเบญจรงค์นี่ถูกนิยามขึ้นมานะครับโดยพวก สายเพาะปลากัดนะครับสายพัฒนาเนาะ ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆเขาก็คือแก้มแดงพัฒนานั่นเองนะครับเป็นการพัฒนาจากปลากัดป่าแก้มแดงนะครับ ปลากัดป่าแท้เนาะ ภาคเหนือนะครับที่มีกระโดงลายสีเขียวเหมือนตัวที่อยู่ด้านในนะครับ ถูกนำมาพัฒนาต่อยอดให้เครื่องยาวขึ้น และเครื่องใหญ่ขึ้นนะครับให้หางโพสวยขึ้นเนาะ เพื่อที่จะให้มันสวยงามนะครับอาจจะเอาไปเข้ากับปลากัดจีนแฟนซีหรืออาจจะเข้ากับปลากัดใดๆก็แล้วแต่นะครับที่ถูกพัฒนาขึ้นมาเขาจะเรียกว่าแก้มแดงเบญจรงค์นะครับ ส่วนตัวนี้เขาเรียกว่าปลากัดป่าแก้มแดงนะครับ หรือปลากัดป่าภาคเหนือนะปลากัดป่าแท้เลยนะครับผมเป็นปลากัดป่าดั้งเดิมนะของภาคเหนือนะครับ ลักษณะก็จะคล้ายแก้มแดงเบญจรงค์นะครับแต่ว่า จะมีกระโดงที่ลายเนาะสังเกตได้ที่กระโดงนะครับกระโดงด้านบนจะลายสีเขียวนะครับเขียวเหลือบๆฟ้านิดนึงเนาะเนี่ยกระโดงเขาจะสวยมากนะครับส่วนหางนะครับเขาจะมีก้านหางที่เหมือนกันเลยนะ ก้านหางเหลือบสีฟ้าเหมือนกัน กับแก้มแดงเบญจรงค์นะครับ แต่ว่าเครื่องหรือหางอะไรอาจจะไม่ออกแนวปลากัดจีนสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเขาเป็นสายดั้งเดิมเนาะส่วนตัวนี้เป็น แก้มแดงแท้นะครับ ซึ่งตัวนี้ผมก็ได้มานะครับจากเพื่อนที่รู้จักกันเนาะ ก็ถือว่าโอเคนะครับอันนี้ก็เป็นแก้มแดงแท้ที่ถูก เขาเรียกว่าผสมพัฒนาออกมานะครับให้มันดูเครื่องที่สวยขึ้นเครื่องที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ลำตัวเรียวนะครับลำตัวจะไม่หนาเท่าไหร่เนาะเพราะว่าแก้มแดงแท้เนี่ยเขาจะค่อนข้างที่จะหนาแบบ เหมือนปลากัดหม้อนะครับแต่อันนี้ก็ไม่ใช่ว่าเอาไปใส่กับปลากัดอื่นนะครับเป็นแก้มแดง แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเอามาบีบเข้ากับแก้มแดงเนาะ แบบผสมกันไปผสมกันไปเรื่อยๆนะครับจนได้ตัวที่ดีที่สุดนะครับได้สายเลือดที่ดีที่สุดเนาะ ก็ถือว่ายังเป็นสายเลือดแก้มแดง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับอ่าถือว่ายังไม่ได้ผิดเพี้ยนเนาะ ตัวนี้ผมก็ยังไม่ได้ฟอร์มนะครับทั้งสองตัวนี้เนาะสำหรับแก้มแดงตัวนี้ ก็จะเอาไป เข้าถังหมักนะครับเข้าฟอร์มให้เขาดูดีกว่านี้นะครับผม ไว้เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ผมจะมา พามาดูว่าการหมักปลานะครับ การฟอร์มปลาต้องใส่ภาชนะอะไรนะครับ และในถังนั้น ในที่หมักนั้นต้องใส่อะไรบ้าง ใส่ใบนั่นใบนี่ ใส่สมุนไพร ใส่เกลือ ใส่อะไรก็แล้วแต่นะครับ พริกไทยนะครับ อื้อหือ เป็นต้มยำเลย ไม่ใช่นะครับ ผมจะพามาดูคลิปหน้านะครับ ว่าเราใส่อะไรบ้างนะครับ แล้วก็หมักใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ ปลาถึงจะสวยนะ อืม และการหมักมันช่วยอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวไว้คลิปหน้ามาเจอกันนะครับ คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ กับ ท่านผู้ชมเนาะ กับเพื่อนๆทั้งหลายนะครับ ผมก็ขอขอบคุณครับ